สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ ท่านใดผูกลัคนาแล้วสามารถดูตามลัคนาได้หากท่านเป็นชาวลัคนากันย์ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือยังไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนท่านสามารถดูตามราศีได้ค่ะ และการพยากรณ์คลิปนี้จะพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงที่มีการย้ายของสองดาวตรีเทพสำคัญคือดาวพระเสาร์และดาวพฤหัสของท่านนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ดาวประจำตัวตนของท่านในช่วงครึ่งปีหลังนะคะต้องบอกว่ามีเรื่องของการโคจรวิกลคตินะคะเดินช้าบ้างเร็วบ้างหรือเดินถอยหลังบ้างแต่ยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะก็เรียกว่าในช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วดาวประจำตัวตนของท่านจะอยู่กับเรื่องของการแสดงศักยภาพการวางแผนต่างๆแต่เมื่อดวงดาวมีการโคจรวิปริตแบบนี้ท่านอาจจะมีลักษณะที่ทำสิ่งหนึ่งนะคะและย้ายไปทำอีกสิ่งหนึ่งทำไปแล้วต้องมีงานเร่งด่วนงานแก้ไขมีเรื่องของภาวะอารมณ์ที่อาจจะแปรปรวนในบางครั้งนะคะมีเรื่องของความเหนื่อยล้ากับเรื่องของการงานเข้ามาแต่ต้องบอกว่ารอบระยะเวลานี้เป็นช่วงของการกอบโกยเป็นช่วงของการแก้ไขปัญหาจริงๆสำหรับตัวท่านค่ะและดาวพระเสาร์ที่เล็งลัคนาของท่านค่ะก็ส่งผลในเรื่องของทิศทางการแก้ไขปัญหากับเรื่องภาวะอารมณ์ของตัวเองด้วยบางคนมีปัญหาปรับเปลี่ยนธุรกิจธุรกรรมคู่ค้ากลุ่มลูกค้าใหม่ๆหรือปรับเปลี่ยนในเรื่องของแผนการตลาดเข้ามา ดาวพระเสาร์เล็งลัคนาก็เรียกว่าเป็นจุดที่พินทุบาททำให้หลายสิ่งหลายอย่างเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างกดดันและในจุดนี้ดาวเสาร์เรียกว่ามาติดพิษนาคอยู่ในตรียางแรกนะคะอยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ท่านต้องตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงในการปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆในชีวิตหรือบางคนมีเรื่องของการต้องไปเรียนรู้ทักษะคอร์สระยะสั้นลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบางคนอาจได้พบเจอกับเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างอึดอัดขัดใจเกิดขึ้นในรอบระยะเวลานี้บางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคู่ครองคนรักคู่ค้าคู่หุ้นส่วนนะคะเพราะดาวพระเสาร์ที่อยู่ในภพปัตตนินั่นหมายถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักเกี่ยวกับคู่ปัตตนิเกี่ยวกับลูกค้าเพศตรงข้ามค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระเสาร์ถอยหลังกลับมา กลับมาอยู่ในภพอริเรียกว่ามาอยู่ในปัญหา แต่ภพเรือนนี้เป็นบ้านของดาวพระเสาร์นะคะก็เรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองเพราะฉะนั้นอยู่ในตำแหน่งเกษตรคู่กับดาวราหูซึ่งเป็นตำแหน่งเกษตรเรือนสองและได้ตำแหน่งปกิณกะโชคด้วยสองดวงนี้กุมร่วมกันอยู่ในทุสถานภพเรียกว่าเกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในภพอริ มักมองเห็นช่องทาง มองเห็นคำตอบ ในปัญหามักจะได้เจอมิตรสหาย และปัญหาของท่านที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับบริวาร ใครเปิดกิจการร้านค้าของตัวเองจะได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลง ได้พบเจอกับทักษะแปลกใหม่ จะมีลูกน้องที่มีศักยภาพเข้ามา แต่อาจจะเป็นคนที่เจ้าปัญหา และจะมีกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาเข้ามา แต่สุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขดำเนินการสิ่งต่างๆตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะมีการปรับเปลี่ยน หรืออาจจะมีปัญหาบริวารเด็กเล็กๆลูกหลานของท่าน แต่เรียกว่าแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อให้เกิดโชคลาภ เพื่อให้เกิดเรื่องดีเข้ามาสำหรับวิถีชีวิตของท่านนั่นเองค่ะ เรียกว่าเหนื่อยแล้วรวย เหนื่อยแล้วได้ ชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดระยะเวลานะคะ สองปีครึ่งนับไปเลย ถึงแม้ ยี่สิบสาม สิงหาดาวพระเสาร์จะถอยหลังกลับมาไม่เล็งลัคนาก็ตาม แต่หลังจากนั้นค่ะ สิบสาม กุมภาพันธ์ พระเสาร์จะมาสถิตเล็งลัคนาของท่าน โดยเฉพาะช่วงตรียางแรก ซึ่งเรียกว่าติดพิษด้วย อาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆ เหนื่อยในเรื่องของบุคคลในปกครองของท่านลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านจะต้องปรับเปลี่ยน แต่เชื่อว่าท่านจะปรับจะเปลี่ยนแล้วจะเกิดความร่ำรวย เปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของท่านนั่นเองค่ะมาดูดาวพฤหัสซึ่งเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพสำคัญ เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ใหญ่นะคะ สถิตในภพการงานของท่าน ไปจนถึงวันที่ สอง ตุลาคม ก็เรียกว่าการงานมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนได้รับเงินทองการทำงานร่วมกิจกรรมร่วมต่างๆ ถึงแม้รอบระยะเวลาช่วงเวลานี้นะคะ จะมีเรื่องของความเหนื่อยมาก็ตาม แต่เรียกว่าเหนื่อยแล้วคุ้มค่า เหนื่อยแล้วได้อะไรมาอย่างดีนั่นเองค่ะ และพอวันที่ สอง ตุลาคมพฤหัสจะยกมาในตำแหน่งโยกหลังอยู่ในภพลาภะสิงหเกณฑ์ ใน สิบสอง ราศี ราศีกรกฎจะให้คุณกำลังที่สูงสุดสำหรับพฤหัส ซึ่งเรียกว่ากำลังมหาอุดนั่นเอง นั่นหมายถึงสูงสุดสูงส่งยิ่งใหญ่ สิ่งใดยิ่งใหญ่บ้าง พฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากทรัพย์สินมรดกเงินทองถิ่นที่อยู่ เป็นก้อนใหญ่ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนในครอบครัว หรือบางคนบอกว่าไม่เคยได้รับการสนับสนุนมาเลย ตัวท่านเองนั่นแหละค่ะ จะเป็นคนที่ทำให้ตัวท่านได้เกิดในเรื่องของโชคลาภหรือเปิดช่องทาง สืบเนื่องมาจากเรื่องของการงาน มีผลประโยชน์ได้ดี ท่านใดลงทุนไปแล้วก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ได้รับผลกำไรก้อนใหญ่เข้ามา ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และดาวพฤหัสมีสองบ้านเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วย หมายถึงคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ธุรกรรมเพศตรงข้ามนะคะ หรือหมายถึงคนรัก หมายถึงคนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันลักษณะแบบนี้ค่ะ มาอยู่ในภพลาภะแสดงว่าหากเป็นคู่มีเกณฑ์เจอคู่มีทรัพย์คู่ร่ำรวย หรือคู่ที่มีลูกพ่วงมา ลาภะเป็นปุตตะของปัตตนินะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีเสน่ห์แล้วก็มีคู่อยู่แล้วมีคนอื่นเข้ามาสนใจเพิ่มลักษณะแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะหมายถึงการได้โชคลาภจากคู่เข้ามานั่นหมายถึงการมีลูกติดมาลักษณะแบบนี้ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นคู่ที่ไม่ธรรมดานะคะ หรือถ้าไม่ได้ร่ำรวยมาก่อนเมื่ออยู่ด้วยกันแล้ว จะเกิดวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางด้านดีนั่นเองค่ะ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตารายบุคคลด้วยนะคะ ต้องไปดูว่าพฤหัสเดิมในลัคนาเกิดของท่านอยู่ในภพใดและมาตรฐานเป็นอย่างไร หักลบกันไปจะเห็นความสัมพันธ์ว่ารอบระยะเวลานี้ที่พฤหัสมาอยู่ในภพลาภะท่านมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์มาจากเรื่องใดนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าความเหนื่อยความยากการสร้างสินทรัพย์จากที่ผ่านมาจะส่งผลให้ตัวท่านได้รับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ชื่อเสียงนะคะลาภยศบารมีหรือเงินทองก็ตาม ตามแต่รูปแบบการตอบแทนของหน่วยงานหรือองค์กรนั้นๆ หรือลักษณะงานของท่านก็ตามค่ะ และพอช่วง ยี่สิบสาม ธันวาคม พฤหัสถอยหลังกลับมาอยู่ในภพการงาน การถอยหลังการวิกลคติกลับมาเรียกว่าอาจจะมีการแก้ปัญหา อาจจะมีการไปยุ่งอยู่กับเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ได้ดีกับงานที่เป็นงานเก่า หรือเป็นกลุ่มลูกค้าเก่าๆสำหรับความหมายของดวงดาวที่เกิดการเดินถอยหลังนั่นเอง และรอบระยะเวลาตั้งแต่ครึ่งเดือนไปแล้ว เรียกว่าตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคมจนไปถึงกลางเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงรอบระยะเวลานั้นค่ะ ดาวพระพุธดาวประจำตัวของท่านจะมาสถิตเล็งกับดาวพฤหัสซึ่งเรียกว่าอนุเกษตร และมีดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพระศุกร์กุมร่วมด้วยเรียกว่าเกิดเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโภคทรัพย์ เรื่องของปัญญา เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่อาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค แสดงว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภ จากการจัดสรรมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากอะไรที่เป็นเรื่องของดิจิตอลโซเชียลออนไลน์ต่างๆเข้ามา เรียกว่าโชคหลายเด้งหลายช่องทางเข้ามานั่นเองค่ะ แต่อาจจะมีสิ่งที่ทำให้ท่านเกิดความเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน ต้องดูดาวพระเสาร์และดาวพระราหูเป็นหลักด้วย ดาวเสาร์หมายถึงโรคเก่าๆก็ได้ กล้ามเนื้อนะคะ หรือแนวกระดูกของท่าน อาจจะมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้น ส่วนดาวราหูก็เกี่ยวกับพวกระบบเลือดลม ระบบน้ำเหลืองต่างๆ ท่านอาจจะทำงานหนักไปแล้วเกิดเรื่องของความเจ็บป่วยไข้กับโรคต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ หมั่นที่จะตรวจสอบตัวเองแล้วก็รีแลกซ์ตัวเองบ้าง หาเวลาออกกำลังกาย หาเวลาส่วนตัวนะคะ เพราะคาดว่าท่านใดที่ทำงานหนักไปในช่วงรอบระยะครึ่งปีหลังไปแล้ว มีเกณฑ์กับการเจ็บป่วยได้ด้วย มีเกณฑ์กับเรื่องของอะไรที่ทำให้ตัวท่านรู้สึกทดท้อใจ เหนื่อย ภาวะอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วทำให้เกิดเรื่องความเครียดสะสมเกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะครึ่งปีไปแล้วนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ แต่ขอบอกว่าเหนื่อยแล้วรวยสู้แล้วรวย แล้วช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ดาวพฤหัสจะมาเสวยในตำแหน่งภพลาภะของท่าน เป็นตำแหน่งมหาอุดไปอีกหนึ่งปี เตรียมตัวรวยนะคะ เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่น่าอิจฉา ถึงแม้จะมีเรื่องที่ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนต้องยุ่งยาก มีจุดที่อาจจะต้องฝืนตัวเองบ้าง แต่เชื่อเถอะค่ะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ท่านจะคว้าโอกาสสิ่งต่างๆในชีวิตท่านเอาไว้นั่นเองค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังนะคะสำหรับใครที่สนใจรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้าสามารถสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาได้ ตอนนี้จัดทำไปถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ว ดิฉันปักหมุดให้ด้านล่างนี้แล้วค่ะสำหรับสมาชิก วี ไอ พี ค่ะ ท่านใดสนใจผูกดวงชะตากันส่วนตัวทักรายละเอียด คิว อาร์ Code มา สนใจเรียนโหราศาสตร์ไทย สอนกันแบบตัวต่อตัว ทักมาหาดิฉันค่ะ วิเคราะห์ดวงดาวได้อ่านดวงดาวเป็นอย่างแน่นอนค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ